สวัสดีครับมาพบกับรายการรายสาระนะครับผมเป็นรายการที่เอาสาระมาในรายการนี้นะครับอย่าแปลแบบตรงตัวแบบไทยๆนะครับเออนะครับวันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับไปดูกันดีกว่านะครับไป มาครับสาระแรกวันนี้นะครับก็คือเพจโหนกระแสนะครับมาแชร์สูตรของผู้หญิงคนหนึ่งครับเขาเขียนไว้ว่าสวัสดีค่ะอยากจะให้สูตรเกี๊ยวกุ้งพอดีเลิกขายแล้วไปซื้อสูตรเข้ามา ห้าหมื่น บาทมันไม่มีอะไรยากเลยอยากให้สูตรเพื่อให้คนอื่นที่เขาอยากค้าขายไปประกอบอาชีพโอ้ผมว่าดีนะครับความคิดนี้ดีมากครับเอาละครับหญิงใจดีนะครับแจกสูตรเกี๊ยวกุ้งที่เคยซื้อมา ห้าหมื่น บาทชาวเน็ตขอบคุณที่แบ่งปันนะครับสุดยอดมากครับจาก Facebook นะครับป้าหนึ่งตึงโป๊ะนะครับ Cooking Show นะครับเป็นเพจที่สอนทำอาหารขนมและสร้างอาชีพมีผู้ติดตามกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านคนได้โพสต์ข้อความมีเพื่อนในเพจฝากสูตรเกี๊ยวกุ้งมาให้ค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่แบ่งปันนะครับก็โดยผู้ที่แบ่งปันสูตรแจ้งว่าอยากจะให้สูตรพอเลิกขายแล้วไปซื้อสูตรมา ห้าหมื่น ดืดๆนะครับก็คืออย่างที่บอกครับสูตรก็คือนะครับมีสูตรตอนหมักกุ้งก่อนนะครับ หมักกุ้งก็คือใช้กุ้งหนึ่งกิโลกรัมนะครับผ่าหลังเอาเส้นออกนะครับก็คือเส้นจะมีเส้นที่เป็นเส้นเขาเรียกว่าเส้นขี้แล้วกันนะครับข้างหลังออกสีดำๆครับ เหล้าจีนนะครับครึ่งฝานะครับน้ำมันงาหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ผงปรุงรสครับปลายช้อนนะครับแต่ละช้อนไม่เหมือนกันด้วยนะครับ ลองคำนวณดีๆครับว่าประมาณกี่ช้อนโต๊ะหรือช้อนชาอะไรอย่างเงี้ยครับลองดูนะครับ พริกไทยครับนิดหน่อยตามความชอบครับหมักคลุกเคล้าให้เข้ากันหมักไว้สิบนาทีครับส่วนหมักหมูเด้งครับหมูเด้งสำเร็จรูปห้าร้อยกรัมนะครับวงเล็บซื้อที่ตลาดสดนะครับเหล้าจีนหนึ่งฝาน้ำมันงาหนึ่งช้อนโต๊ะพริกไทยนิดหน่อยแล้วแต่ความชอบครับหมักคลุกเคล้าให้เข้ากันหมักไว้สิบนาที ใช้หัวกุ้งล้าง และนำมาคั่วกับน้ำมันนิดหน่อยให้หอมและมันกุ้ง เทเลยน้ำซุปอ๋อเข้าใจแล้วทำน้ำซุปนะครับก็ดู น้ำซุปปรุงตามใจชอบใส่เล้งกระดูก กระเทียมทุบรากผักชีพริกไทย น้ำกระเทียมดองและเหล้าจีนเพื่อความหอมสักสี่ห้าอ่าสักสี่ฝานะครับว้าว ก็ โดยยังบอกไว้ด้วยนะครับว่าบะหมี่และเกี๊ยวของยี่ห้อใดด้วยนะครับโพสต์ดังกล่าวมีคนถูกใจและไลค์กว่า หนึ่งหมื่น ครั้งมีคนแชร์เข้ามาคอมเมนต์นะครับก็ถือว่าเป็นสาระที่ดีนะครับ ผมปรบมือให้เลยนะครับไม่มีใครที่จะแชร์เรื่องเขาเรียกว่าไงดีผมว่ามันเป็นอาชีพได้แล้วก็การที่อยากให้คนไทยมีอาชีพนะครับสิ่งนี้คือบุญที่ เขาเรียกว่าการให้ที่ดีการให้โอกาสก็สิ่งนี้คือการให้โอกาสนะครับผมขอเป็นหนึ่งในแรงใจก็อนุโมอนุโมทนาด้วยนะครับขอให้ผู้ที่แจกสูตรนี้มีความสุขมากๆนะครับส่วนตัวผมจะไปลองทำดูแล้วเดี๋ยวอาจจะมาลองเข้าครัวกันดูนะครับว่าสูตรนี้เป็นไงดีไหมครับไปครับไป แล้วรายสาระถัดมานะครับซุปไก่ที่ดีที่สุดในโลกนะครับอ่าละครับไม่ใช่ซุปไก่สกัดอะไรนะครับ <laughs> เอาละครับอ่า Taste Atlas นะครับเว็บไซต์สำรวจเมนูอาหารร้านอาหารและสูตรอาหารและการรีวิวจากนักวิจารณ์อาหารทั่วโลกครับสารานุกรมของรสชาติที่นำเสนออาหารทั่วโลกออกประกาศสิบอันดับนะครับที่เป็นซุปไก่นะครับของโลกนะครับ ก็มีอันดับมีเอ่อมีการบันทึกการให้คะแนน หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบหก รายการนะครับปรากฏว่าอันดับหนึ่งคือต้มข่าไก่เป็นอาหารประจำชาติอันแสนอร่อยของประเทศไทยครับผม ประกอบด้วยกะทิไก่ชิ้นนะครับหรือเนื้อชิ้นเล็กๆครับเนื้อไก่นะครับข่าตะไคร้กระเทียมพริกใบมะกรูดน้ำปลาและเห็ดหอมจึงเกิดเป็นรสชาติเผ็ดร้อนฉุนเปรี้ยวเล็กน้อยแถมมีคุณค่าทางอาหารสูงมากๆครับและมีสรรพคุณทางยาที่ดีครับช่วยบรรเทาระบบทางเดินอาหารลำไส้ซึ่งได้รับคะแนน สี่จุดเจ็ด คะแนนจากเต็มห้าคะแนนครับ ก่อนหน้านี้ครับต้มข่าไก่ยังจัดเป็นอันดับหนึ่งร้อยนะครับ ในซุปในโลกนี้ที่อร่อยนะครับเป็นอันดับที่เก้านะครับก็รายงานนี้เป็นต้ม ก็จะอันดับต้มข่าไก่ในอีกหลายๆอย่างอันดับหนึ่งเมนูซุปไทยอันดับสี่เมนูซุปทั่วโลกอันดับห้าจากเมนูอาหารไทยครับและอันดับเจ็ดสิบของเมนูอาหารทั่วโลกครับในส่วนอื่นของเมนูซุปที่ดีที่สุดในโลกอันดับสองนะครับ เป็นนะครับคีโอคีโอบานะครับจากประเทศโรมาเนียครับผมก็ถือว่าประเทศไทยอีกแล้วนะ ซึ่งผมขอพูดเลยครับว่าอาหารไทยเป็นอาหารที่ดีที่สุดในโลกนะเพราะอะไรรู้ไหมผมไปต่างประเทศครับอาหารไทยราคาแพงและหาทานยากแล้วเมนูการทำวิธีการทำมันซับซ้อนมากครับคือผมยอมจ่ายเพื่อประมาณหนึ่งเพื่อได้กินอาหารไทยเพื่อได้อยู่ท้องและมีสรรพคุณทางอาหารครับ คือนี้เรื่องจริงนะสำหรับคนที่ไปต่างประเทศมาหรือคนที่ทำอาหารอยู่แล้วครับเมนูอาหารของอาหารไทยซับซ้อนและมีกระบวนการหลากหลายมากครับว่าจะเป็นตั้งแต่การทำซุปในการทำตัวเนื้อในการทำโปรตีนเนี่ยครับคือสุด ทุกอย่างครับ ครับไปดูเรื่องอื่นกันดีกว่านะครับผมในรายการรายสาระนะครับไหนๆตะกี้เราพูดถึงต้มข่าไก่ไปแล้วนะครับวันนี้ผมมาพูดถึงแกงพะแนงข้าวซอยครับคว้าแชมป์เมนูแกงที่ดีที่สุดในโลก สองพันยี่สิบสาม ครับจาก ห้า ใน สิบ อันดับอาหารไทยกวาดเรียบนะครับเอาละฮะก็เจ้าเดิมครับ Taste Atlas นะครับประกาศผล สิบ Best Choice นะครับเอ่อห้าใน สิบ อันดับครับของประเทศที่เอ่ออยู่หัวท้ายตารางครับ ว่าเป็นสวรรค์แห่งอาหารครับผมอ่าทีนี้ครับก็คือจะเล่าให้ฟังต่อว่านะครับข้าวซอยเอ่อพะแนงไทยครับ เป็นแชมป์แกงที่ดีที่สุดในโลกปี สองพันยี่สิบสาม ครับนอกจากนั้นรองแชมป์ยังเป็นข้าวซอยเคยจัดอันดับอันดับหนึ่งของโลกแล้วนะครับในบรรดาซุปนะครับปี สองพันยี่สิบสอง ครับก็คืออันดับหนึ่งเป็นพะแนงในปีนี้นะครับอันดับสองคือข้าวซอยครับแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ครับปีที่แล้วข้าวซอยเป็นอันดับหนึ่งครับ เฮ้ย สุดยอดนะเนี่ย ตอกย้ำว่าสวรรค์แห่งอาหารของประเทศไทยอย่างชัดเจนนะครับผม ก็นอกจากอาหารไทยห้าอันดับแล้วยังมี top สิบ จากเอเชีย จากญี่ปุ่นและอินเดียด้วยนะครับ ไม่สุดสุดยอดนะไม่รู้จะใช้คำไหนกับอาหารไทยนะครับผม อ่ะพะแนงข้าวซอยติดอันดับของโลกครับ Best อ่า ten best rate curry curry นะครับ พะแนงครับไทยได้ เจ็ดจุดเก้า ครับข้าวซอย เจ็ดจุดแปด ครับ ก็ถือว่าไล่เลี่ยกันสองคือผมบอกตรงเลยนะสองอย่างเนี้ยโอ้โหแม่งสุดทุกอย่างในแกงกะทินะ เออผมแยกไม่ได้หมายถึงว่าให้เลือกแต่ส่วนใหญ่ผมจะเลือกเมนูเส้นไงเพราะจะอาจจะเป็นข้าวซอยสุดจริงครับ ครับไปดูเรื่องถัดไปกันดีกว่านะครับ ชาเขียวเชียงราย คว้ารางวัล Grand Gold จากเวทีชาเขียวโลกครับ World Green Tea Contest สองพันยี่สิบสอง ครับเมื่อปลายเดือนตุลาคมห้า อ่า หกห้า นะครับปีที่แล้วนะครับท่ามกลางความปลื้มใจของคนวงการชาไทยนะครับแต่คนไทยบางคนยังสับสนระหว่างชาเขียวกับมัทฉะนะครับชาเขียวส่วนใหญ่คือการที่เป็นใบแล้วมาชงกับน้ำร้อนนะครับแต่มัทฉะคือชาทั้งใบที่ผ่านการดูแลอย่างดีแล้วก็เอามาบดเป็นผง และดื่มนะครับใส่ในเครื่องดื่มไม่ได้เป็นเครื่องดื่มเป็นชาเขียวมัทฉะหรือว่าเป็นชาเขียวมัทฉะคือเออมัทฉะลาเต้คือผสมกับนมหรือเป็น อ่ามัทฉะที่ไปใส่กับเครื่องดื่มพวกอ่าแนวจูสก็คือเครื่องดื่มที่เป็น อ่าเขาเรียกว่าดีเครื่องดื่มน้ำผลไม้อย่างเงี้ยครับ ครับขออ่านข่าวต่อสักครู่นะเดี๋ยวอธิบายต่อนะครับโดยรางวัลนี้ มีจำนวนทั้งสิ้นสิบสองรางวัลไทยคว้ามาได้หนึ่งรางวัลนะครับก็คือ Forest Elegant Green เอ่อขออภัยครับ Forest Elegant White Tea ครับเป็นชาขาวยอดตูมของใบชาเขียวนะครับ อีกทั้งประเทศอื่นก็ได้รางวัลนี้เช่นกันก็คือญี่ปุ่นหนึ่งรางวัลครับจีนได้สามครับไต้หวันได้เจ็ดครับโอ้โหชาไต้หวันนี่คือสุดเหมือนกันนะเนี่ย อ่าฮะ ก็ ต้องแยกออกนะครับอย่างที่บอกชาเขียวกับชามัทฉะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังคร่าวๆนะครับผมขออนุญาตนะครับวิธีการปลูกก่อนแล้วกันนะครับกรรมวิธีการผลิตครับชาเขียวคือชาปลูกกลางแดดปกติเมื่อถึงเวลาเก็บเกี่ยวเอายอดอ่อนสามใบบนสุดจากนั้นนำไปคั่วแห้งนะครับหรือ นำ นำไปคั่วแห้งหรือนำไปตากแห้งก็ได้ครับซึ่งวิธีจะได้รสชาติต่างกันด้วยนะครับสุดท้ายผลิตเป็นใบแล้วพร้อมจำหน่ายครับอันนี้คือชาเขียวก็คือเอาเก็บใบสามบนสุดเอาไปตากแห้งหรือไปคั่วก็ได้ครับแต่วิธีคั่วผมไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงนะครับ ครับส่วนชามัทฉะครับต้องดูแลเอาใจใส่ชาเขียวเป็นอย่างดีครับโดยคุมต้นด้วยตาข่ายสามสิบวันไม่ให้โดนแดดก่อนเก็บเกี่ยวซึ่งกระตุ้นให้ใบล้างคลอโรฟิลมากขึ้นเฮ้ยจริงเหรอ ส่งผลให้ชาอ่าส่งผลให้ชาเขียวดูสีเข้มขึ้นหลังเก็บเกี่ยวแล้วจะนำใบชาไปคั่วแห้งแล้วบดละเอียดทั้งใบจนเป็นผง โดยไม่แยกกากออกด้วยนะครับเช็ดเท่ มาลักษณะนะครับ ก่อนชงนะครับชาแห้งจะมีความละเอียดของใบแตกต่างกันไปชามัทฉะเป็นผงสีเขียวเข้ม ได้จากใบ ชาบดละเอียดที่เหมือนแป้งอ๋อวิธีการชงชาครับชาเขียวชาใบแห้งใช้การน้ำร้อนที่กองชาและถ้วยชาครับชามัทฉะครับก็คือผงมัทฉะ ที่ตักผงมัทฉะแปรงตีขาอ่าที่เป็นอย่างนี้ครับ การน้ำร้อนที่กองมัทฉะแล้วก็ถ้วยชา สุดยอดครับ ก็ สีชาหลังชงเสร็จนะครับชาเขียว อ่ามีอ่าชาเขียวมีสีมีสีเขียวใสและเมื่อชงวางทิ้งไว้จะไม่ตกตะกอนครับส่วนชามัทฉะครับมีสีเขียวขุ่นสีเข้มครับและเมื่อชงวางทิ้งไว้จะตกตะกอนก้นถ้วยก็คือมันต้องคนตลอดนะครับรสชาตินะครับสารสำคัญครับชาเขียวหอมกลิ่นใบชาอ่อนๆสดชื่นไม่ขมรสเบาๆดื่มง่ายคาเฟอีนต่ำแล้วก็สาร แอล ทีอะนีนนะครับต่ำครับเหมาะกับการชงชาน้ำร้อนเพื่อเป็นเครื่องดื่มไม่เหมาะกับการนำไปส่วนผสมของนมอ๋อไม่เหมาะกับการไปผสมกับนมหรือว่าไปผสมกับไอศครีมนะครับก็คือใช้ชงดื่มร้อนนะครับส่วนมัทฉะครับนัว นวลเนียนเข้มข้นขมเล็กน้อย ไม่ขมเลยนะครับหอมโดดเด่นรสอูมามิชัดเจนรสอร่อยครับมีคาเฟอีนสูงสารต่อต้านอนุมูลอิสระสูงมากครับสารอะลีอ่าแอลทาอะนีนเอ้ย แอลทีอะนีนสูงครับช่วยลดความเครียดทำให้ผ่อนคลายเพิ่มสมาธิ ช่วยลดความดันโลหิตนะครับสามารถนำไปชงเป็นเครื่องดื่มชามัทฉะชานมแล้วเป็น ส่วนผสมเป็นส่วนผสมในขนมได้แล้วก็ไอศครีมได้ครับ ราคาในใบชาเขียวแห้งกับชามัทฉะครับ ชาเขียวประมาณหกสิบถึงสองร้อยบาทต่อหนึ่งกรัมครับชามัทฉะครับสามร้อยห้าสิบถึงหกร้อยห้าสิบกรัม อ๋ออ๋อสามร้อยห้าสิบถึงหกร้อยห้าสิบบาทต่อร้อยกรัมเชื่อราคาแม่ง หกเท่านะครับแต่ความอร่อยนี่คนละเรื่องนะครับ นอกจากนั้นชาชาเขียวในรูปแบบ ชาใบแห้ง สามารถนำมาชงน้ำร้อนด้วยตัวเองเพื่อดื่มเป็นเครื่องดื่มประจำวันได้นะครับแล้วก็สามารถ ดูสามารถดื่มชาเขียวสำเร็จรูป อ๋อบรรจุขวดเอามาบรรจุขวดทำได้เหมือนกันครับ ก็ถือว่า ผมมองว่าเพิ่งรู้ เพิ่งรู้เขาเรียกว่าลึกๆขนาดนี้ที่มาอ่านนะครับต้องขอบคุณด้วยตะกุตะกักประการใดต้องขออภัยครับเป็นครั้งแรกๆที่ผมมานั่งอ่านอะไรที่เป็นสาระอย่างนี้นะครับเราถือว่าน่าสนใจครับชาเขียวกับมัทฉะส่วนตัวผมเลือกดื่มมัทฉะครับแต่ถ้าเป็นชาเขียวส่วนใหญ่ผมจะเลือกเป็นชา ซีลอนนะครับก็จะเป็นชาดำไปเลยเพราะว่ามันแรงดีแล้วก็รู้สึกว่ามันมันถึงดีครับว่าชาเขียวสำหรับผมมันไม่โดนถ้ามัทฉะนี่คือโดนทั้งใบแน่นอน นะครับก็ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับรายการรายสาระของเราครับเป็นไงฮะสาระครบถ้วนไหมครับผิดพลาดประการใดหรืออ่านตะกุกตะกักหรืออธิบายดูงงๆต้องขออภัยนะครับเป็นครั้งแรกๆนะครับที่ผมได้ทำแต่ผมจะพยายามพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับก็ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์นะครับกดติดตาม Subscribe นะครับ ชื่นชอบอีกทีนึงกดแชร์ได้ครับหรือว่าถ้า จะสนับสนุนทางช่องก็คือมีกด Super Thanks หรือว่ากดหลายๆอย่างไว้ก็ก็ดีนะครับขอบคุณมากทุกท่านแค่กดไลค์ชื่นชอบถูกใจ Subscribe ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วครับขอบคุณทุกท่านครับเดี๋ยวไปเจอ อี พี สองถ้ามีครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะ